สวัสดีค่ะ จากทีมเราเจอกันที่งาน TACs วันนี้พวกเราได้จัดตั้งโครงการ แอ แอล พี หรือ Arés le première เป็นโครงการที่จะสร้างระบบสื่อสารในห้วงอากาศลึก Deep Space โดยเป้าหมายแรกของพวกเราอยู่ที่วงโคจรของดาว Duna ภายใต้ภารกิจ Hermes ในการพัฒนาระบบสื่อสารเพื่อเพิ่มเสถียรภาพ ประสิทธิภาพ และลดระยะเวลาในการสื่อสารสำหรับยานสำรวจในระบบสุริยะดำเนินการโดยระบบ แอ แอล พี ค่ะ
วัตถุประสงค์เพื่อสร้าง Communication Center สำหรับการติดต่อสื่อสารกับภารกิจต่างๆ ใน Solar System โดยเราจะสร้างระบบ ดี ซี เอ็ม ซี Lunar Communication Center โดยระบบของเราจะสร้างระบบสื่อสารในห้วงอวกาศลึก Deep Space Network ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ทำให้การสื่อสารมีความเสถียรและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดระยะทางในการติดต่อสื่อสารอีกด้วย
ค่ะและในส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นจรวดที่ใช้สำหรับการโคจรรอบ Kerbin แล้วก็ปล่อย satellite ค่ะ ก็คือเฟสแรกนั่นเอง โดยเจ้าเฟสแรกนะคะ จะมีจรวดที่ชื่อว่า Hermes ค่ะเอ่อ Hermes เนี่ยจะเป็นจรวดที่ทำหน้าที่ในการส่ง satellite นะคะ เพื่อที่จะไป orbit รอบ Kerbin โดยเราจะแบ่ง stage เป็นทั้งหมดสอง stage ค่ะ โดยใน stage แรกเนี่ยก็จะเป็นการส่ง satellite แล้วก็จรวดเนี่ยขึ้นไปเพื่อที่จะ orbit รอบ Kerbin ก่อน แล้วก็ในส่วน stage ที่ สอง ค่ะ ก็จะมีจรวดอีกที่ทำการ orbit รอบ Kerbin แล้วก็ปล่อย satellite แต่ละดวง โดย satellite แต่ละดวงค่ะ ก็จะมี booster เพื่อคอยปรับวงโคจรทำให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ
และโดยเฟสที่ สอง ของเราจะปล่อยตัวระบบ ดี ซี เอ็ม ซี ไปทำวงโคจรรอบดาว Duna โดยจะปล่อยจรวดเพียงแค่ครั้งเดียวเพื่อประหยัดทรัพยากรและเงินทุนในการสร้างครับ และดาวเทียมทั้งสามดวงจะถูกปล่อยไปทำวงโคจรรอบดาว Duna โดยทำวงโคจรเป็นแบบเดียวกันกับตัวดาวเทียม เอ็ม ดี เอส เอ็น ก็คือวงโคจรแบบสามเหลี่ยมด้านเท่าบนวงโคจรของดาว Duna ครับ เพื่อทำให้การติดต่อสื่อสารไปยัง Kerbin มีความเสถียรและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยแทบจะไม่มีการขาดการติดต่อเลยสื่อสารเลยครับ โดยเฟสที่สามเราเราจะปล่อยตัวยาน lander เพื่อเพิ่มตัวรับส่งสัญญาณในพื้นผิวของดาว Duna ทำให้รับส่งสัญญาณระหว่างดาวเทียมของ Kerbin และ Duna ได้ครับ
โดยตัว rocket ไป Duna มีทั้งหมด สอง ลำ มีชื่อว่า Prometheus หนึ่ง และ Prometheus สอง โดย Prometheus หนึ่ง จะมีทั้งหมด สาม step หลัก step หนึ่ง จะใช้ขึ้นสู่วงโคจรของดาว Kerbin step สอง ใช้ทำวงโคจรรอบ Kerbin และส่งตัว ดี ซี เอ็ม ซี ไปยัง Duna step สาม จะสร้างวงโคจรรอบดาว Duna และค่อยๆ ปล่อยตัวระบบ ดี ซี เอ็ม ซี ไปทีละตัวตามวงโคจรที่เราต้องการ Prometheus สอง ใช้ในการปล่อย lander ที่มีทั้งหมด สอง step และ Solid Fuel ประกอบไปด้วย โดยใช้ Solid Fuel ในการขึ้น orbit และใช้ step สอง ทำวงโคจรมุ่งตรงไปยังดาว Duna
สำหรับวงโคจรบนโลก เราจะทำการปล่อยยานแม่เฮอร์มิสขึ้นไป เพื่อที่จะปล่อยดาวเทียมเฮอร์มิสหนึ่ง สอง สาม ไป โดยที่เราจะให้ความสูงอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ไว้เป็นจุดสูงสุดของวงรี หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆ ปล่อยตามจุดนั้นจุดเดิม ทุกๆการเคลื่อนที่เพื่อให้กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เพื่อที่จะเป็นระบบการสื่อสารที่ดี จากนั้นสำหรับระบบการสื่อสารที่ดาว Duna เราจะแบ่งเป็น สอง ขั้นตอนก็คือเป็น lander เพื่อรับส่งสัญญาณจากภาคพื้นขึ้นไปข้างบน และเป็น satellite สามดวงที่ทำมุมกันเป็น หกสิบ องศาเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยเราจะทำการส่งดาวยาน Prometheus ไปที่ดาว Duna และหลังจากนั้นเราก็จะตั้งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของวงรีให้เป็นประมาณ ห้าแสนสามหมื่น เมตร และหนึ่งล้านสามแสนเมตร เพื่อที่จะทำให้เป็นวงรีสำหรับการปล่อยดาวเทียมทีละดวง จากนั้นเราก็ปล่อยดาวเทียมทีละดวงที่จุดสูงสุดของวงรีเพื่อที่จะให้กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นการสื่อสารระหว่างพื้นภาคพื้นของดาวอังคารไปที่ข้างบนและส่งกลับไปที่โลก
จากภารกิจของพวกเราทั้งสามเฟสโดยโครงการ แอ แอล พี ทำให้การสื่อสารรับส่งข้อมูลระหว่างยานสำรวจในอวกาศ มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากโรเวอร์และ Satellite ภายใน mission จากเฟสที่ หนึ่ง Orbiter รอบโลก สาม ดวง เฟสที่ สอง Orbiter รอบดาว Duna สาม ดวง เฟสที่ สาม โรเวอร์ที่พื้นผิวดาว ที่นอกจากจะรับส่งสัญญาณได้แล้ว ยังใช้วัดอุณหภูมิพื้นผิวของดาวและบันทึกภาพดาว มากกว่าการเก็บข้อมูลที่พื้นผิวดาวแล้ว ในเวลาต่อมาอาจนำข้อมูลผลสำรวจมาพัฒนาและออกแบบเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาระบบสื่อสารอวกาศในภารกิจต่อๆไปของพวกเราในดาวดวงนี้ ขณะนี้ภารกิจของเราได้เสร็จสิ้นลงแล้ว แต่อนาคตของมวลมนุษยชาติยังคงดำเนินต่อ พวกเราจะไม่หยุดที่ศึกษาพัฒนาและสำรวจอวกาศต่อไปด้วยใจรัก ขอบคุณค่ะ
Hey, what's the matter with your hair? Yeah. Hey, what's the matter with your mind and your sign and uh, oh, hey, nothing the matter with your head, baby. Find it. Come on and find it. Hey, with it, baby, 'cause you're fine and you're mine and you look so divine. Hey, what's the matter with you? Feel right. That you feel right, baby. Hey, oh yeah. Get it from the main vine. All right. I said to find it, find it. Love and love it if you like it. Yeah.